คือผู้ตายเนี่ยถือมีดมาจะแทงทอยทอยจริงไหม ถ้าผู้ตายไม่ได้ถือมีดมาจะแทงทอยทอย ทอยทอยก็ต้องผิดฐานเจตนาฆ่าซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ทุกๆคำที่บอกว่าสู้ๆนะ แม่ของคนตาย กำลังไปรับศพมาบำเพ็ญกุศลแม่ของคนตาย ก็ต้องทำพิธีศพอย่างเงียบงัน คืออย่างแรกเลยนะครับถ้าเมื่อเมื่อผู้กระทำเนี่ยทอยทอยเขายอมรับว่าเขาแทงจริง
ครับผม
แทงจริงก็จบ แสดงว่าเป็นคนลงมือทำแต่เขาสู้เรื่อง
ครับ ครับผม
เขาป้องกันตัวไม่ได้เจตนาฆ่า
ครับผม ครับ
คือเขาอ้างว่าทางแฟนเขาเนี่ยถือมีดจะมาแทงเขาก่อน
ครับผม
เขาก็เลยแย่งมีดแล้วแทงสวนไป
ครับผม
แต่ในในแง่มุมทางกฎหมายนะครับคุณผู้ชมครับคุณแทงเขาหนึ่งแผล
ครับ
กับคุณแทงเขาเกือบยี่สิบแผลไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ไม่เหมือนกันนะครับศาลฎีกาครับเคยเคยวางหลักเอาไว้นะ เอามีด แทงกันสองคนผู้ชาย
ครับ
ฟันกันชงเชงชงเชงแย่งจำเลยแย่งมีดจากผู้ตายได้ ฟันผู้ตายไปหกแผล
ครับ
แขนใช้ไม่ได้ฟันแขนแล้วฟันหน้าฟันคอ ศาลบอกว่าศาลชั้นต้นบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการป้องกันตัว
ครับผม
ยกฟ้อง ศาลอุทธรณ์บอกว่าเป็นการป้องกันตัวจริงแต่เป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุลงโทษห้าปี
ฮะ
ศาลฎีกาลงโทษเหมือนกันห้าปีให้เหตุผลว่าการที่จำเลยเนี่ยแย่งมีดมาได้แล้วเนี่ยฟันไปที่ผู้ตายเนี่ย พอเห็นว่าผู้ตายสู้ไม่ได้แล้วต้องหยุดแต่กลับยังแทงต่อยังฟันต่อถึงหกแผลแสดงให้เห็นว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ ถ้าคุณเห็นแผลของแฟนทอยๆคุณจะเห็นว่าแทงจุดเนี้ย แล้วก็ไม่ใช่แผลเดียวเป็นสิบสิบ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกินกว่าเหตุทางกฎหมายนะ
ครับผม
ถ้าเขาอ้างว่าเขาป้องกันตัวจริง
อืม
อย่างแรกเลยนะครับการที่อ้างว่าผู้ตายเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่าเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวทั้งหมด
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประเด็นก็คือผู้ตายเนี่ยถือมีดมาจะแทงทอยทอยจริงไหม ถ้าผู้ตายไม่ได้ถือมีดมาจะแทงทอยทอย ทอยทอยก็ต้องผิดฐานเจตนาฆ่าซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
ครับผม
มันเป็นเทคนิคในการต่อสู้คดีทางกฎหมาย
ฮะ
การที่เป็นจิตเวชเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่าไม่ได้แปลว่า เอ่อคุณจะคุมสติไม่อยู่ทั้งหมดเลยคุณยังมีอสติไม่งั้นเนี่ยคุณอยู่กันมาเป็นเดือนไม่ได้หรอกเพราะเขาก็ยอมรับว่าคบกันมาเป็นเดือนแล้ว
ครับผม ครับผม
คืออย่างแรกเลยนะครับถ้าคุณแทงเขาแผลเดียวเนี่ยคุณอ้างป้องกันตัวเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะชนะคดีแต่คุณแทงเขาเกือบยี่สิบแผลหรือว่าเกือบหรือยี่สิบกว่าแผลเนี่ยสิบกว่าแผลพวกเนี้ย
ฮะ
มันอ้างยากที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่เนี่ยหกแผลเองนะ
ฮะ ฮะ
อันนี้เกินกว่านั้นไปเยอะเลยนะ
ครับผม
เพราะงั้นเนี่ย คงรู้ใช่ไหมครับว่าสุดท้ายปลายทางต้องติดคุก เรื่องนี้นะครับจะบอกให้อย่างหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นดาราคุณจะเป็นคนปกติปัญหาครอบครัวที่คุณคบกันเนี่ยถ้าคุณมีการทะเลาะกันคุณอย่าใช้อาวุธโดยเด็ดขาดถ้าคุณใช้อาวุธเนี่ยมันอาจทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเจ็บสาหัสหรือพิการหรือเสียชีวิตได้
ครับผม ครับ
หลังจากทำเสร็จแล้ว คุณจะมานั่งร้องไห้คนเดียวว่าคุณทำไปทำไม
ครับผม
ผมบอกเลยครับว่าที่ผมทำคดีมาส่วนใหญ่ ตอนลงมือ ปะทะกันตอนทะเลาะกันน่ะ สติมันไม่มี
ครับ
มันจะมีสติตอนที่เมียตัวเองตายแล้ว
อา ๆ
มันจะมีสติตอนนี้เพราะงั้นแต่วิธีการหลีกเลี่ยงนะ โยนมีดทิ้ง วันนี้เมียก็ยังไม่ตายแฟนก็ยังไม่ตาย เห็นไหมครับว่าวิธีแก้ปัญหาไม่ได้ยาก อย่างแรกเลยนะอย่าใช้อาวุธ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยใช้แค่มือเปล่าก็ชนะแล้ว อย่าใช้อาวุธผมเน้นย้ำนะครับเต็มที่เลยเนี่ย ถ้าเขาไม่ตายเขาก็แค่ไปแจ้งความว่าคุณทำร้ายร่างกายแต่คุณก็ยังไม่เสียคนที่คุณรัก ผู้ต้องหานะ
ครับผม
มีสิทธิ์ที่จะให้การยังไงก็ได้อยากจะบอกยังไงก็ได้อยากจะบอกว่าทำตัวเองตายยังไงก็ได้หรือจะบอกว่าไป
ครับผม ครับ
ป้องกันตัวยังไงก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
แต่เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องพิสูจน์มาว่าคนตายเนี่ยตายจากอะไร
ครับ
ถูกแย่งมีดไปแล้วโดนแทงสวนจริงไหม การประกันตัวถ้าเกิดว่าอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวเนี่ยศาลอาจจะให้ประกันนะอ่า
ครับ ครับ
เห็นไหมครับว่าการที่มีความรู้กฎหมายนี่มันได้เปรียบเนาะ
ครับผม ครับผม
พอบอกว่าเขาจะแทงเราเราแย่งมีดเราแทงสวน เจตนาขาดเจตนาฆ่าเป็นการป้องกันตัว
ครับ
ศาลอาจจะให้ประกันเพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของญาติคนตายก็คือต้องไปคัดค้านการประกันตัวที่ศาลในวันพรุ่งนี้หรือไปคัดค้านที่โรงพักแต่เห็นว่าโรงพักไม่ต้องไปแล้วเพราะโรงพักเขาค้านแล้วเหลือแค่ทางที่ศาล
ครับผม อ๋อ
อย่างแรกนะครับน้องๆครับอันนี้มันคือฆาตกรนะครับ
ครับ
ฆาตกร ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันทำให้คนคนหนึ่งเสียชีวิต ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยจากไปตลอดกาลมันไม่ใช่เกมเกมที่เราจะ reset ขึ้นมาแล้วก็กลับมาเล่นได้ใหม่อันนั้นคือเขาตายในโลกความเป็นจริง
ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่โลกออนไลน์ ถ้าเราบอกว่าสู้ๆนะต้องดูนะว่า
ครับ
เขาเนี่ยอยู่ในบริบทของอะไร
ครับ
มันเป็นบริบทของฆาตกรนะครับคนที่ทำให้คนอื่นตาย
ครับ
ถ้าจะเชียร์ถ้าจะให้กำลังใจ เอ่อ ให้คิดให้ดีก่อน ทุกๆคำที่บอกว่าสู้ๆนะ แม่ของคนตาย กำลังไปรับศพมาบำเพ็ญกุศล แม่ของคนตาย ก็ต้องทำพิธีศพอย่างเงียบงัน